มาดูบรรยากาศยามเย็นค่ะ ควายกำลังอาจะกลับบ้านนะคะ ก็ลงน้ำลุยน้ำเพื่ออาบน้ำชำระร่างกายก่อนจะกลับบ้านเข้านอน <laughs> ค่ะนี่บรรยากาศยามเย็นยามเย็นนะคะ ก็มาเดินเล่นนะคะ ชายทุ่ง แล้วก็มาดูควายนะคะอ่า กำลัง ลุยน้ำนะคะ กลับจากหากินแล้วเขาจะกลับบ้านแล้วค่ะ เขากลับบ้านแล้วนะคะ นี่ก่อนกลับบ้านขออาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนหนูดูควายตัวน้อยค่ะ ดูควายตัวน้อย อายุ อายุสองสัปดาห์ค่ะนี่กำลังตามแม่แม่จะพาไปกลับบ้าน แม่จะพากลับบ้าน พาหนูลุย ลุยน้ำอ่ะคอยดูค่ะจะเป็นยังไงนี่ อ่าแม่พาลุยน้ำเนี่ยจะว่ายน้ำได้หรือเปล่าคะเนี่ย ค่ะ
เอา
มาดูบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ ที่ อ่าชล
ประทับทราบแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้นายกให้มามอบท่อ
ประทานบ้าน
เพราะนายก
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กี่โมง เอ้ยเอ้ยเอ้ยถึง ถึง ถึงแล้วดูดูค่ะดูค่ะเดี๋ยว จะว่าอย่างไร เรามาตามดูเขาค่ะ เราจะดูเจ้าตัวน้อยว่ายน้ำได้หรือเปล่า อ่า อืม เออ อาบน้ำหน่อยจ้าตัวอื่นเขาอาบน้ำสะอาดเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านแล้ว เออ คุณแม่ลูกอ่อนไม่ยอม ไม่ยอมอาบน้ำเลย อ๋อเห็นไหมคะแต่ละตัวเขาอาบน้ำจะสะอาดเลยค่ะนุ่น <laughs> เขาจะ เขาจะกลับบ้านเข้าเข้านอนแล้ว อ๋อไอ้เจ้าแม่ลูกอ่อนนี่ขี้หนาวใช่ไหมคะ เออ ขี้หนาวค่ะ หนูขี้หนาวหนูไม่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 อาบน้ำเลยคนอื่นเขาอาบจนสะอาดเลยค่ะหนูนูนนูนนูน อ่า เดินกลับบ้านแล้วค่ะนี่ฝูง ฝูงวัวฝูงไอ้ฝูงควายของ คุณลุงสมจิตค่ะ นี่ ลูกอาบน้ำแต่แม่ไม่ยอมอาบค่ะ อ่า อืม โอ้ยอาบน้ำสะอาดเลยแต่ละตัวค่ะ ยกเว้นคุณแม่ ลูกอ่อนค่ะ ไม่ยอมอาบน้ำเจ้าของบอกว่า ขี้หนาว ไม่กล้าลง ไม่กล้าไม่อาบค่ะ เป็นนิสัยประจำไม่ใช่เขาบอก ไม่ชอบอาบน้ำค่ะ <laughs> บรรยากาศยามเย็นค่ะ น่าดูชมเหลือเกินนะคะ มาอ่าให้ ทุกท่านมาดูบรรยากาศเย็นๆนะคะ ที่บ้านนอกเรานะคะ ควายกำลังเดินกลับบ้านค่ะ ค่ะวันนี้ก็เอาบรรยากาศน่ารักน่ารักมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ใครที่เคยอยู่บ้านนอกคอกนาเหมือนครูทัศน์นะคะ ก็ถ้าเห็นบรรยากาศนี้แล้วก็จะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อืม ดูบรรยากาศเย็นๆกันนะคะ นี้ที่ชลประทาน ของบ้านตาเมียงค่ะ เป็นแหล่งน้ำให้สัตว์ได้ดื่มกินแล้วก็ยังเป็น แหล่งน้ำประปาของหมู่บ้านของชุมชนสามหมู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามครูทัศน์นะคะ สวัสดีค่ะ